สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวชมสวนผลไม้ผสมที่ตำบลปัทวี อำเภอมะขามจังหวัด chanthaburi ครับ เป็นสวนผลไม้ที่เป็นลูกเนินสวย เป็นลักษณะเป็นมอเหมือนเนินหลังเต่านะครับ ด้านบนมองเห็นวิวเขาสวยนะครับ ภายในสวนนั้นมีทุเรียนหมอนทองกำลังติดดอกออกผลแบบนี้นะครับ ทุเรียนทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ ต้นครับ นอกจากนั้นยังมีมังคุดโตเนี่ยอีก ห้าสิบ ต้นครับ แหล่งน้ำดีดินดี สภาพแวดล้อมเอื้ออำนวยต่อการปลูกทุเรียน ภายในสวนมีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังครับ เป็นบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำ ไฟฟ้าเข้าถึง ด้านข้างติดธารน้ำใสครับ จะมีน้ำช่วงหน้าฝนเยอะนะครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบาย ห่างทางหลวงเทศบาลเนี่ยประมาณร้อยเมตรครับ ห่างตัวเมือง chanthaburi เพียงแค่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรครับ กรุงเทพมหานคร สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ วันนี้ที่ดินของเรา สี่ไร่ หกสิบสอง ตารางวา นะฮะ โฉนดคุดแดงโฉนดนสสี่จ เราขายยกแปลงที่ ห้า ล้านบาทครับ ราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ ถ้าทุกคนสนใจครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel